เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะคิดว่าอยากจะเชิญมาสักอาทิตย์ละครั้ง
ครับด้วยความยินดี
มามาให้ มาให้ความรู้กับว่าคนไทยเองแล้วก็สามารถที่ทำ Smarthome ได้ นะครับจริงๆแล้วแนวคิดตัวเนี้ย
อืม
ที่เราเห็นข้างหลังนี่เป็นไงครับ
ครับ
ครับอันนี้เนี่ย
นะฮะตอนนี้สาธิตก่อนสาธิต
ช่วยอธิบายอ่าฮะ
ผมจะ
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงง
สาธิตให้ดูนะครับการใช้งานตัวอย่างนะครับ
ครับ
เอาเข้าประตูรั้วก่อน
เอาเข้าประตูรั้วเนี่ยด้านนี้เนี่ยจะเป็นผมจำลองนี่เป็นเอ่อ ตัวมอเตอร์ประตูนะครับสำหรับการเปิดประตูเนี่ยเราจะเห็นว่า
นะฮะ ฝนตกฝนตกอ่ะฝนตก
ฝนตกละเขาเราไม่ต้องลงจากรถละนะครับเราก็กด
อ่าฝนตก
เปิดประตูนะครับ
อ่า
พอกดเปิดประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าเราก็ขับรถเข้าสมมติสมมติว่าตรงนี้เนี่ยคือเป็นผมจำลองว่าเป็นโรงรถบ้านเราแล้วกันนะครับเราก็เปิดไฟโรงรถเลยนะครับพอเอารถเข้ามาจอดเสร็จเราก็ปิดประตู
อ่า อ่า
นะครับพอประตูปิดปั๊บเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อย
อ่า
เราก็ปิดไฟโรงรถนะครับ
อืม
ทันทีที่เราเดิน
เราเราจะเปิดไฟรถก่อนเปิดไฟรถก่อน อ่าเราเปิดนะฮะ
นะครับ นี่คือเปิดไฟโรงรถไว้เก็บข้าวเก็บของในรถอะไรให้เรียบร้อย
อ่า ตอนนี้ก็
นะครับ
อ่าก็จะช่วย ป้องกันไม่ให้เรานักนักแข้งแตกหักเสียหาย
ฮะ
ไปเตะ เตะอะไรอย่าง
เก็บ ข้าวแต่ของนะ
นะ
ครับ
ครับ
อ่า
ความมืดนะฮะ
ครับทีนี้เนี่ยพอเราเก็บของเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเปิดไฟในบ้านรอไว้นิดนึงก่อนนะครับอาจจะเป็นโถงอย่างที่อาจารย์
อ่า อืม
เรียนไว้ว่าอ่าเป็นห้องพักผ่อนห้องส่วนรวมนะครับทีนี้พอ
อืมอืม
ครับ
พอเราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยแทนที่เราต้องเดินกลับไปที่โรงรถเพื่อปิดไฟไม่ต้องละเราก็ปิดจากรีโมทได้เลย
อืมอืม อ๋อครับฮะ
นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็สามารถที่จะพอเข้ามาในบ้านปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเราก็เดินขึ้นเข้าห้องนอนหรืออะไรก็ตามแต่เราก็สามารถปิดไฟได้ด้วย
ปิดอ่า
ขึ้นไปอยู่ชั้นสองแล้วนะครับ
ครับ
แล้วที่น่าสนใจคือระบบนี้สามารถที่จะ ทำไอ้ตัว dimmer ได้ นะฮะ
เป็นระบบ dimmer
dimmer คือ
ก็คือ
คืออ่าไปทางขวามือฮะ นะฮะ ตากล้องกำลังงงงระบบอยู่นะ
อ่าอันนี้ครับใช่ครับ
dimmer
ตัว dimmer เนี่ยนะครับข้อดีอันหนึ่งครับ
คือ คือเป็นไฟหรี่
ไฟหรี่
อ่าผมผมแปลเป็นไทยให้ก่อนคือ
ครับ
อ่าเป็นไฟหรี่นะครับปกติมันก็เป็นเปิดปิดใช่ไหมครับอันนี้
ไฟหรี่นะฮะ เอาละ อ่า
ใช่ครับ
สามารถหรี่ได้นะครับ
ต้องการบรรยากาศโรแมนติกแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
อ่าจะจุดเทียน
อาจจะเป็นแบบว่า <laughs> ดินเนอร์นะครับ
dimmer จุดเทียนนะฮะ
ฮะ
จะเห็นว่าไฟจะค่อยๆสว่างขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวกล้องกล้องจะซูมไปที่ dimmer นะฮะ
นะครับ
นะฮะ
พอผมอยากจะเร่งความสว่างนิดนึงนะครับ
อ่า
ครับ
ผมกดค้างเนี่ย
อ่า
ความสว่างก็จะเร่งขึ้นมานะครับ
อ่า
อืม
สมมติว่าผมนั่งรับประทานอาหารอยู่ผมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศให้มัน
อ่า อ่าจุดเทียน
ครับ
คล้ายๆแสงเทียนนะ
อ่า
ใช่ครับให้
ครับ
ให้
happy birthday ละ
ให้บรรยากาศมันโรแมนติกนิดนึง
อ่า
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
เราก็แทนที่เราต้องไปลุกลุกไปที่ตรงนั้นเนี่ยเราลุกไปที่สวิตช์เนี่ยเราก็ใช้รีโมทควบคุมได้เลย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ทานข้าวเสร็จอยากจะสว่างอีกหน่อยนึงกดอีก
อ่าฮะ
ฮะ
ครั้งหนึ่งก็เพิ่มความสว่างได้เหมือนกัน
อ่า
นะครับทีนี้มันจะมีจุดดีอันนึงเลยเนี่ย
อืม
อาจจะไปใช้งานกับบ้านที่มีผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับสมมติว่าพอเราปิดใช่ไหมครับเรากดปิดเนี่ย
ครับครับ อืม
จะเห็นว่าไฟมันจะค่อยๆหรี่ดับไป
ครับครับ
นะครับ ตัวอย่างนะครับ
ครับ
แต่แต่ที่น่าที่น่านี่ที่น่าที่น่าที่ผมสนใจคือ มันมีการพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยเองเนี่ย
ครับอาจารย์
เราสามารถทำเทคโนโลยีที่เป็นไฮเทคนะฮะที่ราคาแพงๆเนี่ย
ให้เหลือ
อ่าเอาไว้เอาไว้สัปดาห์หน้าผมเฉลยว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันหลักพันนั่นเอง
อืม
นะฮะ
ผมนึกว่าหลายหมื่นบาทนะครับ
หลายหลายหมื่นนี่เข้าทางได้ทางบ้านเลยครับ
ทางบ้าน
ไม่ได้เยอะด้วย
อ่าแต่แต่ว่าแต่ว่าที่ผมที่ผมอยากให้ติดตั้งคือบริเวณที่เช่นผู้สูงอายุใช่ไหม
อืม ที่สำคัญ
ครับ
อ่าอย่างอย่างว่าคุณคุณปู่คุณย่าเดินไปเนี่ย
สำคัญ ครับ
กว่าเขาจะเดินถึงสวิตช์เนี่ยถ้าจะสะดุดล้มแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
กดปั๊บแต่แล้วก็มีมีจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลย คือพอสวิตช์เกิด เช่นตกน้ำหรือแบตเตอรี่ไม่มีเนี่ย
อ่า
ก็สามารถกลับเข้าสู่ระบบ
ได้ครับ
แต่ลองสาธิต
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ
ครับ
กลับมาใช้งานเข้าสู่ระบบ
เอาลองลองลอง
ตัวตัวนี้นะครับ
ฮะ ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ตัวอุปกรณ์เองเนี่ยถ้าเรามองเป็น บ้านทั่วไปนะครับบ้านทั่วไปก็จะมีสวิตช์แบบนี้แหละเหมือนกันทั่วๆไปเลยไม่ว่าบ้านหลังไหนก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟ
ฮะ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ผม
เมื่อสักครู่นี้ผมใช้รีโมทในการเปิดปิดนะครับแต่ทีนี้ผมสาธิตให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติผมไม่มีรีโมทนะครับหรือว่าบังเอิญว่าในบ้านหลังนั้นเนี่ยมีสมาชิกหลายกลุ่ม
ครับ ฮะ เกิดเด็กเอารีโมทไปไปฟลั่งหัวก็เล่นเนี่ยหายไปเลย
หายไปเลยหรือว่า
หาไม่เจอนะฮะ
หรือว่ามีสมาชิกใหม่เป็นอ๋อเป็นญาติโยมที่มาพักผ่อนนะครับใช้ไม่เป็น
อ่าเกิดเกิดติดกลับบ้านไป
ใช่ครับเราคราวนี้เราเจ้าของบ้านลำบากละ
รีโมทหาย
รีโมทหายตัวของเราเองเนี่ยสามารถควบคุมผ่านสวิตช์ธรรมดาได้ด้วย
ก็เรื่องปกติได้
เป็นเป็นแบบระบบปกติเลยแล้วฮะ
ใช่ครับ ปกติเลยฮะ
อ่าแล้วเราโซ่เราเราเราเปิดห้อง ห้องห้องค้างไว้เราใช้รีโมทปิดได้ไหมฮะ
ห้อง ได้ครับสมมติว่าตัวนี้เนี่ยเราเปิดจากรีโมทใช่ไหมครับ
อ่าเรียบ เราหารีโมทเจอแล้ว
หาเจอละ
ไอ้บล็อกข้ามมาให้แล้ว
เราก็ใช้รีโมทได้
ปิดรีโมท
พอปิดเปิดได้ปกตินะฮะ
ด้วยปิดจากรีโมทนะครับเปิดจากสวิตช์ปิดจากรีโมทนะครับ
ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
หรือว่าเปิดจากรีโมทไปปิดที่สวิตช์
อ๋อ
ก็ยังสามารถทำได้นะครับซึ่งแนวคิด
อืม
ไหนเราเปิดทั้งหมดฮะเปิดทั้งหมดเลยแล้วเราปิดจากสวิตช์
นี้เนี่ย เปิดจากรีโมทก่อนนะครับ
อ่าอ่า
อ่า
อ่าเปิดรีโมทกันนะฮะ
ครับ ผมให้ดูตัว dimmer ด้วยเลย
อ่า คือคือออกแบบมารองรับนิสัยคนไทยโดยแท้เลย
ใช่ครับ
อืม
ชอบลืมของ
ชอบลืมลืมมากเลย
แต่แต่ถ้ารีโมทหายไปก็ยังซื้อซื้อได้ใช่ไหม
ซื้อรีโมทมาเพิ่มได้ครับถ้าถ้าหาไม่เจอจริงๆเนี่ยแต่ยังอยากใช้รีโมทอยู่แล้วก็
อืม
อ่า
เอามาซื้อมาเติมเข้าไปก็ใช้งานได้เหมือนกัน
ฮะ
แต่ที่ผมชอบชอบมากเลยนะที่ผมชอบมากเลยก็คือรีโมทไอ้
ก็มาเซตได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนไหนครับอาจารย์
รั้วเนี่ยไอ้ที่เปิดปิดประตูเนี่ย
ครับ
นะผมว่า
อืม
เราอย่างอย่างอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเป็นเมืองเขตร้อนชื้นเนี่ย
ครับ
อ่า
ฝนฝนแปดแดดสี่เนี่ยบางทีฝนตกใช่ไหมฮะเราต้องมาเปิดประตูเนี่ยเรากดอ่าเราลองลองสาธิตกดนะฮะ
ครับ อ่า
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะคือจะชี้ไหนก็ได้
ครับ
นะฮะ
อย่างเช่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยรีโมทอยู่ประตูอยู่ด้านนี้นะ
เป็นคลื่นแม่เหล็กนะฮะ
อ่า
ครับผมชี้ด้านอื่นก็ยังสามารถทำได้นะครับ
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของอย่างที่อาจารย์เรียนไว้เนี่ยผมเห็นด้วยเลยเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในปีหน้านะครับ
ครับฮะ
โอกาสที่เอาง่ายๆว่าสมมติลูกสาวขับรถไปเรียนหนังสือ
อืมคนเดียว
ขับกลับมาบ้านดึกๆนะครับต้องลง
อืม อืม
ครับ
มาเปิดปิดประตูเนี่ย
อ่า
อันตรายมาก
อันตรายละ
ฮะ
นะครับ
คือบางทีพวกนี้เนี่ยเราเราอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไฮเทคนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเราต้องเอา เทคโนโลยีเนี่ย มารับใช้คนให้ได้
ครับ
นะผมผมอยากให้นึกถึงว่าสสมัยก่อนเนี่ยตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยทีขาวดำนี่ก็หรูแล้วนะ
อืม ใช่ครับ
โอ้โหเสานี่ตั้งเสาเข้าไปสูงเท่ายอดต้นตาล
สูงสูงเลยนะ
แล้วก็มีเชือกดึงนะ
<laughs> แล้วมีหลายชั้นด้วยนะครับอาจารย์
ตอนนี้เป็นมีจานอยู่จานเดียว
ฮะ
รับได้ตั้งสี่สิบสองช่อง นะฮะฟังสาย
เซตทีเดียว
ทุกวันนี้ฟังสายอินเดียจะรู้ ได้ฟังอินเดียจะรู้เรื่องนะ
<laughs> ใส่รับรับได้หมดนะฮะ
ฟังอินเดียรู้เรื่องนะครับปลาป้องปลาป้านรับกันแหลกเลยฮะ
<laughs> อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
ทุกวันทุกวันทุกวันศุกร์นะฮะผมจะเอาอุปกรณ์เกี่ยวเรื่องบ้านไฮเทคนะฮะ
ครับ
อาจจะมีที่ที่ผมชอบมากๆคืออีกอันหนึ่งคือ
อะไรครับอาจารย์
ระบบ ระบบ กล้องวงจรปิด
อืม
นะฮะผมได้ทดลองใช้ที่บ้านเก้าเพียงแล้ว เราสามารถที่จะคีย์ดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลย
สามารถที่จะดูอีกสถานที่หนึ่งได้เลยนะฮะ
ได้เลย นะฮะ เพราะผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันคือการป้องปราม นะฮะ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
อ่าคืออาจจะแขวนหน้าบ้านว่าบ้านนี้ได้ติดตั้งวงจรปิดไว้บ้านนี้มีรีโมทไว้นะครับ
อืมครับ
ก็ เราจะชอบหรือไม่ก็ตามนะฮะ เทคโนโลยีที่ ทำให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตอยู่ที่ปลอดภัยขึ้น
ครับ
และสะดวกสบายขึ้นเนี่ย
นะฮะ
ในราคาซึ่งไม่แพงนะครับผมคิดว่าน่าจะนำมาใช้
ใช่ครับ
นะครับ
โดยเฉพาะในสิ่งที่มันมันจำเป็นกับชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วไม่กี่ไม่หลักหลักหลักพันพันต้นๆนะฮะไม่
ครับ
ไม่กี่พันพันสองพันบาทเนี่ยนะฮะเราสามารถแล้วก็อย่างสามารถวิธีคิดของคนไทยเนี่ย
อืม
ก็ก็พลิกแพลง
ดัดแปลง
แปลงมาให้เข้ากับวิถีชีวิตนะฮะแล้วก็ส่วนรายละเอียดนี้ก็ไว้ผมเชิญคุณธีรชัยมา
ครับ มาให้ความรู้ใน
อ่าครับ
วันศุกร์หน้านะครับ
ก็จะเอาจะเอาเรื่อง Smarthome นะฮะว่า
ด้วยความยินดีครับ
มาใช้ได้ยังไงนะฮะที่ต่อไปเนี่ยทุกบ้านอาจใช้รีโมทนี้หมดแล้ว นะฮะ
อืม
เพราะผมจะลองไปติดห้องทำงานผมเนี่ย
ได้ครับด้วยความยินดี
นะ
ในเรื่องอะไรครับอาจารย์
ต้องสวิตช์ไฟเนี่ย
อ๋อใช่
เพราะมีปัญหามากเลยเพราะสวิตช์อยู่อยู่ห่างไกลมาก ต้องเดินไปเปิด
เพราะของก็ในห้องก็เยอะนะครับอาจารย์
เกะกะหมด เกือบควานหาสวิตช์ดิโอ้โหหาแล้วไม่เจอ คือไอ้ไอ้ไอ้เสียบปลั๊กที่มันพูดถึงต้องมุดมาเสียบนะฮะครับ
<laughs> ครับ
ครับวันนี้ก็สาระรู้ของรายการ บ้านในบ้านก็ถึงตอนสุดท้ายนะมี